สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูไมมิ้นนะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องคุณค่าของครอบครัวและเพื่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของครอบครัวและลักษณะของครอบครัวที่ดีนะคะ ครอบครัวเนี่ยหมายถึงอะไรก็จะหมายถึงคนตั้งแต่2คนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงานทางสายเลือดทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมและพ่อแม่บุญธรรมหรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตนะคะสมาชิกในครอบครัวคนเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกหรือพ่อกับลูกหรืออาจจะเป็นแม่กับลูกปู่ย่ากับหลานตายายกับหลานหรือผู้ปกครองกับเด็กแต่บางครอบครัวนะคะอาจจะมีลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายอยู่ด้วยบางครอบครัวสมาชิกประกอบด้วยพ่อลูกและผู้ชายที่เป็นคู่ชีวิตของพ่อนะคะหนึ่งเลยครอบครัวเดี่ยวหรือ Single Family นะคะก็คือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วยผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยา หรือพ่อกับแม่และลูกรวมถึงครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยพูดง่ายๆครอบครัวเดี่ยวเราก็จะหมายถึงครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ครอบครัวเดี่ยวนะคะจะพบใน ชุมชนในเมืองเป็นส่วนมากครอบครัวที่อยู่ในเมือง จะมีพ่อแม่ลูกเป็นส่วนใหญ่นะคะ2ครอบครัวขยายคือกลุ่มคนหลายคนที่พี่น้องที่เป็นญาติพี่น้องกันนะคะใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่ลูกและก็มีญาติเช่นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหลานสมาชิกครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยก็มี ซึ่ง ครอบครัวขยายของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะจะพบได้ตามชุมชนในชานเมืองหรือจะเป็นชุมชนชนบทอันนั้นจะมีเยอะ3นะคะครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวก็คือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วยพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูกหรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็ก รวมถึงครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวของผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพ่อกับลูกนะคะในครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวอาจจะเป็นพ่ออยู่กับลูกแม่อยู่กับลูกอย่างนี้ก็ได้ 4 ครอบครัวข้ามรุ่นคือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วยหลานอยู่กับปู่ย่าหรือตายายเนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกไปอยู่กับญาติหรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้หรือหย่าร้างนะคะหรือเสียชีวิต สมาชิกครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยก็มีเหมือนกันนะคะ จากภาพเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นภาพนี้นะคะเป็นภาพของ ยายกับหลานในครอบครัวข้ามรุ่น 2. ลักษณะของครอบครัวที่ดี ครอบครัวที่ดีนะคะ สมาชิกครอบครัวควรจะมีความสุขและมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ สมาชิกของครอบครัวสามารถทำให้ครอบครัวของตนเองเป็นครอบครัวที่ดีได้ โดยเราจะปฏิบัติดังนี้ 1. มีความรักและห่วงใยซึ่งกันและกัน ทุกคนมีความรักและห่วงใยกัน ดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ของกันและกัน 2. มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทุกคนสามารถพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผย ไม่ปิดบังกัน และก็รู้จักรับฟังความคิดเห็นของคนในครอบครัวเราด้วย 3. เห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัวมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ทุกคนต้องเสียสละไม่เห็นแก่ตัว พร้อมที่จะเป็นผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกัน เด็กๆสามารถทำประโยชน์ให้ครอบครัวเราได้นะคะ เช่นช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน ช่วยผู้ปกครองล้างจาน รดน้ำต้นไม้นะคะ การช่วยเหลือกันของสมาชิกในครอบครัว จะทำให้ครอบครัวเรามีความสามัคคีและแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น 4. ความซื่อสัตย์และไว้วางใจกัน ทุกคนควรยกย่องให้เกียรติกันเมื่อมีข้อขัดแย้งกันขณะอยู่นอกบ้าน ไม่ควรถกเถียงหรือทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่น ควรกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันที่บ้าน เมื่อทำความผิดควรพูดความจริงไม่โกหกกัน รู้จักยอมรับความผิดและให้อภัยแก่ผู้ที่ทำผิดนะคะ การพูดคุยร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวมันจะทำให้ครอบครัวของเรามีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ 4. หากิจกรรมทำร่วมกันอยู่เสมอ ทุกคนควรมีเวลาในการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เช่น การพูดคุยกัน รับประทานอาหารร่วมกัน ช่วยกันทำงานบ้าน การที่สมาชิกครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็จะทำให้เกิดความอบอุ่นและมีความสามัคคีภายในครอบครัวค่ะ สำหรับ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆสรุปความรู้เรื่องคุณธรรม ขอโทษค่ะ คุณลักษณะของครอบครัวที่ดีลงในสมุดทำเป็นแนวนอนนะคะ เป็นรูปแบบของแผนผังความคิดตามที่ตัวอย่างที่คุณครูไมมินได้ทำให้ตรงนี้ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่วิชาบนหัวกระดาษนะคะทำเป็นแผนผังป.4 เคยทำแล้วนะคะ เรื่องแผนผังเด็กๆลองทำดูนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ